ชมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เดินทางมาที่ที่สารปูองค์ดำเซนสลิจันทรานคราชหรือว่าสารปูองดำช่างจรวดนะครับ f c วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายวันนั้นที่ช่างจรววดฝันว่าไปต่อภาสีรถแล้วก็ได้บัตรคิวที่15แล้วว่าหลายคนก็นรอคอยว่า คอยดูว่าไปจะได้15เหมือนกันหรือเปล่าเหมือนเดิมที่ฝันหรือเปล่าเรามาลุ้นกันว่าช่างจรดจ,จะได้ตัวไหนนะครับเรามาลุ้นกันก็ถือว่ามาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วกันเอฟซี FC นะครับเดี๋ยวกาลังหาดูว่าช่างจรวดอยู่ไหนเนาะนี่น่าจะอยู่ที่ศาลกับที่มองไปน่าจะเห็นกาลังกาลังจะเขียนเลขอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราตามไปดูไปคุยกันกับช่างจรวจดนะครับภูมิเซ็นทางด้านสายพิยาชนสายพิยานาคนะครับโอ้มาถึงลมลมแรงมากเลย สารปูองดำสวัสดีครับโอ้ออกําลังเขียนพอดีเลยเขียนเลขเขียนเลขอ่ะเดียวค่อยคุยครับให้เอฟซีคุยกันก่อนนะครับอเอาแบบง่ายๆสบายๆนี่เดอ้อเอฟซีสารปูองดำนะครับเซนสริจันทราหน้าคารานนะครับนะครับตั้งแต่สมัยปูขึ้นเป็นดินเป็นนะครับไปดูก่อนนิดนึงนะครับหลายคนในะท่านยังไม่เห็นนะครับให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ สาธุสาธุเดี๋ยวเรามาคุยกับช่างจร่วดเลยนะครับว่าไปไปไปโตภาสีรถนะครับที่จับได้คิวที่สิบห้าเดี๋ยวจะคุยดูว่าได้ใบเดียวกันตรงเดียวกันหรือเปล่าดับลูกเพื่อตามแนวทางตามเลขให้เย็บซีที่บอกว่ารอหลายคนหลายท่านก็รรนะครับรอว่าช่างจะได้เลขตัวไหนนะครับอกที่จะมาคุยความพันไข่ ทางท่านกำลังทํางานตรงนี้ด้วยนะครับมาดูรันนี้กําลังทําอยู่ครับนี่ทำอยู่รนดน้ำอัดดินลงดินให้แน่นอ๋ออันนี้ก็คือสูงเหมือนกันนะพอดีน<อ>นะฐานาน, <70 cm. S 2> านี้เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบเซนฐานฐานประมาณเจ็ดสิบกระดานฐานเจ็ดสิบดสามขั้นองูจะสูงประมาณรวมประมาณสามเมตรครับ,รบ,รบเป็นกายกายเทพบุตรแล้วจะมีพระหน้าเป็นองค์ดำเจ็ดเสียง ตามยิมิตที่ที่นั้นลงดำเจ็ดเซียนแล้วเป็นกายมนนษุ์อยู่ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นเจนหน้าก็จะโค้งขึ้นเป็นกายมุกแผ่เป็นเจ็ดเซียนแล้วก็จะโค้งเพื่อให้คนได้รดรถใต้ท้องจขนหน้าอ๋อได้ด้วยรับรถได้นขึ่งมาวันนี้ นีี่ได้ก็มาที่หนึ่งเขาเพิ่งเริ่มสร้างเจ็ดเทตมอครั้งแรกเจ็ดพฤษภาแล้วก็เทคานเพราะนั้นที่มาถ่ายทำบนเทพื้นอันนี้ก็เริ่มเริ่มเทฐานเร็วนะครับพอก็เร็วทุกท่านต้องขอบคุณเอฟซีทุกท่านสวัสดีครับโอ้โหลมแรงมากครับต้องโฮมซับทีตนาแล้วก็มินิชแนลอันนี้มาตาม ความฝันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าที่ว่า15คห้าคือวันนั้นที่ที่ความฝันที่แอสมาตามเนาะก็คือฝันวันที่ห้าวันนั้นฝันคืนวันที่ห้าวันที่6จันแมวมาลงเลขมาแกบุญัาลงเลขก็ได้บอกเก็ซีเป็นหลายท่านอยู่ว่าฝันว่าไปทำพอรบอได้คิวที่15้าแล้วก็ตัวใหญ่เนที่ว่าทำไมได้ที่สิห้าบอกว่า ที่สิบห้าถูกแล้วเพราะว่ามาประมาณสี่โมงเช้าครับอันนี้ก็แสรงว่าจะไปทําต่อพอรบรว,วันที่สิบเอ็ดต่อพอรบรว,วันที่สิบันที่สิบที่สิบเอ็ดแต่ด้วยที่ติดสร้างสร้างองูนะ้องสร้างฐานก็ต้องคุมลูกน้องที่ร่วมสร้างแล้วก็คุมรถดินด้วยไรด,ด้วยสิบไม่ได้ไปสิบเอ็ดไม่ได้ไปวันได้จังหวะวันนี้สิบสองเลยไปตอนเชา้าแต่ไปที่ขนส่งที่โอลิเกชนวนะ่าคน ที่รับทำพรบอ่ะอีกไปชนก็ไปไปได้คิวที่หนึ่งไปไปวันที่สิบสองในคิวที่หนึ่งแต่คิวนัดอ่ะเป็นที่สิบห้าโอ้ตรงกันเลยคิวนัดที่สิบห้าคิวนัดอันนี้คิวนัดอันนี้มีหลักฐานมีจริงอ่ะอ่าวันที่สิบห้าก็ตรงกับเลขฝันว่าในคิวที่สิบห้าก็นัดคิวสิบห้าจริงๆเนาะนัดวันที่สิบห้าเนี่ยนัดในคิวนัดวันที่สิบห้าสิบห้าจริง นี่ครับสิบห้าเออนี่รันคือสิบห้าเอฟซีดูด้เลยครับสิบห้าจริงจริงสิบห้าจริงจริงนี่รับรับที่สิบห้าคิวทำที่หนึ่งวันที่สิบสองสิบสองสิบห้าแล้วก็หนึ่งตามนี่ตาจริงจริงรับสิบห้าจริงจริงอันนี้เราไปดูคลิปได้ว่าเราอะไรไทยทำสิบห้าทำสิบห้าใบใบคิวที่นัดอ่ะนั้นใบคิวนัดทำสิบห้านี่ใบคิวรับใบคิวนัดรับสิบห้า รงกันเป็นเพื่อนนี่ไม่ได้เพื่อนค่ะยตั้งใจทใี่ให้ให้เอซต่างตารอคอยเลขนี่ก็คืองสิจริงๆนะมาแล้วนะครับสิ้าครับสิห้าจริงๆเนี่ยเขาปั๊มตราสิบห้าคสิบสอแต่ก็ชอบเลข15บเละเลข12เหมือนกันเพราะว่าปกืติจ้างใจันที่สิเนาะสิบไม่ได้ไปเป็นมไ,มไ,ไปแล้วไปส<ม>ิบสองแล้วคิวก็ได้ <ๆ S 1> คิวที่สิบห้าเอซีดูดูรอบหนึ่งเนาะสิบห้านี่ครับเอซ ดูแคมหน้าจอไปดูนะครับ15มาสวยเลข้5แล้วนี่ก็ในในฝันตอนวันที่5แล้วก็ไปที่กระทรวงธรรมปรบบอได้คิวที่15คิวใบเลยเลข15เลยแต่ทีนี้พอกฝันแ้่ครั้งเดียวแหละก็รอว่าถ้าเราไปทําจะได้คิวนักที่เท่าไหร่พอไปปุ๊บเป็นตัวนังสือสีแดงแล้วใบคิวที่ที่15เนี่ยเลข ท่านี่ท <it> ําไมว่าผมเขียนศูนย์ห้าเพราะว่าวันผมฝันวันที่ห้าฝันเลขวันที่ห้าแล้วก็พอไปไปทำมาที่สิบสองก็ได้ที่สิบห้าเพราะว่าเลขอยู่บนเวียนอยู่ตรงเนี้แหละเนาะนี้ใครที่เฝ้ารอว่าพิมพ์ว่ารอวันนี้เฉลยแล้วครับเฉลยแล้วครับสิบห้าจริงสิบห้าจริงๆนะครับสิบห้าจริงสิบห้าจริงๆนะครับเอฟซีนี่หลักฐานนี่พร้อมหลักฐานดูพร้อมนะครับครับนับถึบห้าแล้วก็ได้ใบนับจิที่สิบห้าจริงๆ นัดมาจริงๆแล้วก็จะได้ตังรับวันที่สิบห้าเลยนะอ่าครับเพราะว่านี่ที่เลขสิบสองก็คือเลขเลขที่ไปทําวันนี้ที่ไปทําพรบตันที่สิบสองแต่นี่เป็นเลขฝันครั้งแรกที่เราได้เลขได้นัดใบนัดสิบห้าโค้งสุดท้ายคือมีแค่นี้หมดโค้งสุดท้ายมีแค่นี้ครับเพราะอันนี้เป็นเลขทะเบียนรถห้าสี่หนึ่งที่ไปต่อเนาะแตต่ออันนรถยังจอดอยู่ครับทะเบียนห้าสี่หนึ่งอันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเอฟซีกระถวยผมจะจอดให้เอฟซีดู คือวันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายลยนเนอะวันนี้กับโค้งสุดท้ายสุดท้าย,ายเพราะว่าเหมือนงวดที่แล้วที่เอฟซีบางคนได้ช่องมณนี่เช่นเวกับคุณซรัพย์ที่โทรมาก็ได้โค้งสุดท้ายอีกสองสี่ว่าตัวไหนที่คงกลมก็ซื้อตัวนั้นงวดนี้ก็เลยผงกลมตัวเดิมตัวหนึ่งห้ากับหนึ่งสองกันไว้เพราะว่าคือฝัน่าฝันคือฝันแค่ครั้งเดียวฝันมาที่ห้าเลยชอบศูนย์ห้าเผื่อหนึ่งห้าศูนย์เหมือนกันเนาะ แต่เลข5541กันแล้วแต่เอฟซจะตัดกันเอง<ะ>เราก็ไม่รู้ว่าเลขจะตัวไหนจะมาเนาะ,ะเพราะว่าคนออกยน่นคนบอกวินช่ค่ะอยู่ที่บุญของเราแหละแต่บุญช่างตำรวดมีสภาวะบุญถึงเนาะแล้็แต่แต่มีความมั่นใจว่าเราจะได้จับเงินใหญ่เลยรอบนี้มีมฝันอีกรอบไหมมีฟันมาใหมา่ยยังไหมครับช่วงนี้ฝันดีอยู่แต่ว่า แต่ว่าฝันดีอะไรแต่มันก็ไม่กล้าบอกแต่ว่าฝันเก็บยวไปแต่ว่าเลขตัวนี้มาแน่นอนเขามาแน่นอนครับหนึ่งครับครับหนึ่งหนึ่งห้ากับว่าเลขในสามตัวเนี้ศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสองเนี้ยมีสิทธิ์มาครับฝันฝันฝันดีอ่ะฝันเกี่ยวกับมันมันได้กรรมธนบัตรอืมครับมันจะจับเงินกับจับกรรมกรรมธนบัตรกรรมธนบัตร บสีเทาอ่ะถ้าสีเทาก็เหมือนเหมือนการเสีเ่ยงโชคอ่ะ,ะอ๋อสีเทาเนี่นจะเสี่ยงโชคครับเพราะว่าอะไรที่เก็บสีเทาก็จะเป็นการเสี่ยงโชคครับเป็นเป็นการเป็นการการเสีเ่ยงโชคเลขเนาะเลขไหนจะจะมาเนาะจะมาขวานวดอะไจากใบสีเทาแหละถ้าสีแดงน่าจะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่สีเทาน่าจะเป็นรางวันใหญ่รางวันใหญ่นะครับครับสามตัวเลยมั้งนี่ บางอย่างมีเศษมีเศษได้เลยถ้าสามตัวจะชอบตัวไหนตัวต้อเป็นสามตัวนี้ที่จับให้สามตัวนี้ห้าสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งอือสี่หนึ่งห้าใช่ชอบสามตัวก็ถ้าถ้าสามตัวคนดูนี่หนึ่งสี่รอบนะครับถ้าชอบสามตัวก็เพื่อจับมาดูถ้าชอบสามตัวนี้ตัวตัวก็ห้าสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งเลยนะครับโอเคียนตัวมันหกสี่หนึ่งเลยตัวนี้อ่ ห้าแต่ว่าตัวมันหกเลยนะห้านะครับเอนะครับอ่ะห้าีหนึ่แจอไปดูด้วยนะครับโค้งสุดท้ายนเอฟซีนวันนี้วันที่12บสองเนาะสิบสองสบสองมิถนายน2องพนหกสิบ็ดก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับท้ายชอบก็หนึ่แล้วก็ศูนย์ห้แล้วก็ศูนย์หเลขมีประมาณนี้นะครับเลขแค่นี้ไม่เยอะแล้วอยาก เดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งนะครับใครจะรู้คลิปรวมคลิปของอาจารย์ที่มาเข้าทรงด้วยนะครับเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อสรุปเพื่อ fc จะรูมไม่ทันตอนวันเข้าเอาเลขนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกับชัานกันอีกอีกคลิปอีกคลิปหนึ่งครับอ่าสุดท้ายนี้สุดท้ายนี้ก็ให้ fc ที่รับชมของช่องผุมศัพย์ชนะก็สุขภาพในเรนเนาะใครได้ชมคลิปนี้แล้วก็มีโชคมีลาบทำนวยทำนวยทันแล้วก็ติดตามช่องผุมศัพย์ชนะไปเรื่อยๆครับกดดูทุกคลิปช่วยแชร์ด้วย กำลังใจคนทำงานแล้วก็ทำ,ำรวยทำบุญท่านใครแชร์ขอให้รวยเนาะแชร์ขอให้รวยขอบ,บคุณช่างจรววนะครับสารคูองค์ดำเซนสริจันทรา,านาคนราชขอบคุณครับผม